ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะมาถึงนี้ เป็นปีแห่งการเตรียมตัวเตรียมใจ เพื่อที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น เราท่านทั้งหลายไม่รู้ว่าอนาคตภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อเราท่านทั้งหลายได้เตรียมตัวเตรียมใจอย่างพร้อมเพรียง เตรียมในที่นี้ก็คือการทำบุญเป็นต้นทุนชีวิต เพื่อให้ชีวิตของเรานั้นดำเนินไปอย่างไร้อุปสรรค อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนไม่คาดคิด อดีตคือสิ่งที่ผ่านมาแล้วเราไม่สามารถจะไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ตั้งใจตั้งสติ รับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น โดยนึกถึงคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องของไตรลักษณ์โดยเฉพาะข้ออนิจจัง คือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลง ขอให้เรานั้นได้ทำใจยอมรับกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดเกิดขึ้น ถ้าเราทำใจยอมรับได้ แม้สิ่งนั้นจะมาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตปกติของเราก็ตาม จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นหรือแย่ลงก็ตาม ถ้าเรายอมรับกับความเปลี่ยนแปลงได้ชีวิตของเราก็มีความสุข แต่ถ้าเราไม่เตรียมตัวไม่เตรียมใจปล่อยชีวิตให้เป็นไปตามยถากรรมคือเลยตามเลย ชีวิตของเราก็จะกลายเป็นแพะรับบาป ซึ่งเป็นปีแพะที่ไม่น่าปรารถนา ฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นจึงเป็นปีที่เราทุกคนควรจะได้ทำบุญทำกุศล ทำคุณงามความดีเพื่อเป็นพื้นฐานแห่งชีวิตที่ดีงาม จึงขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีสติปัญญาที่แก่กล้าสามารถในการที่จะต่อสู้กับปัญหาชีวิตทั้งหลาย ขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยกุศล ขอให้ความปรารถนาของทุกท่านจงสำเร็จผล ทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร